ยุคสมัยเนี้ยคุณผู้หญิงเขาแต่งรถกันสุดจริง ก็อย่างคนสวยชุดดำคนเนี้ยเขานะเพิ่งออก Civic FE ป้ายแดงมา มาถึงก็มาจัดชุด Happy Meal ชุดใหญ่ชุดโต โอ้โหแจ่มเลย ก็บอกแล้วเดี๋ยวนี้ผู้หญิงเขาแต่งรถกันสุดจริง เริ่มขั้นตอนแรกก็ทำการ wrap กันรอยให้เรียบร้อยครับ จากนั้นเนี่ยก็เริ่มทำการถอนการติดตั้งโช้คอัพชุดเก่ามาจากตัวรถทำการ setting โช้คอัพสตาร์ปะแกวพร้อมก็ใส่แรงม้าเข้าไปที่ตัวโช้คและใช้เวลาเพียงไม่นานครับโช้คอัพคู่หน้าและคู่หลังเนี่ยก็ถูกติดตั้งเสร็จไปที่เรียบร้อย ตัวโช้คได้เลือกใช้เป็นแบรนด์อีสาน Profender โมเดลฟิตแซปรับได้ 16 ระดับ feeling นุ่มๆไม่เยอะโยนนั่งรอสักครู่นะครับ ส่วน detail ในการประกอบล้อเนี่ยยังคงใส่ใจเหมือนเดิมครับ ไม่ว่าจะเป็นการใส่ยางให้ตรง mark จุ๊บล่มการเติมระปอและค่าเป้ามาตรฐานรวมถึงการถ่วงยางให้ได้ balance มากที่สุดด้วยเครื่องมาตรฐานระดับสูตรซุปเปอร์คาร์แต่ Racetec ขอมาใช้กับ Civic FE ซะหน่อย ตัวล้อเนี่ยเป็นโทนดำตะกั่วเราใช้ถ่วงก็จะเป็นสีดำครับล้อเลือกใช้เป็น TC 105X สี DGM เป็นล้อ flow forming น้ำหนักเบางาน NK โอบรัดด้วยยาง Toyo CR1 235 40 R18 ส่วนล้อเก่าติดรถเนี่ยทาง Racetec ก็รับ turn นะครับและก่อนใส่ล้อใหม่ทุกครั้งเนี่ยทาง Racetec ทำการเตรียมพื้นผิวดุมให้เรียบร้อยพอประกบล้อเข้าที่ตัวรถมันก็จะดูสะอาดตาเรียบร้อยแบบนี้แหละครับต่อด้วยการติดตั้งกันชนหน้า FL5 อาขวา